ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นเช้าที่ วุ่นวายรถติดเหมือนเดิม แต่วันนี้เป็น วันพิเศษของน้องคนหนึ่งนะ เคยมี EP ก่อนหน้านี้ 2-3 EP อ่ะที่ผม พาน้องไปฝึกรถครับ วันนี้น้อง ทำเรื่องไฟแนนซ์ออกผ่านแล้วนะครับ เป็น YZF-R3 ก็รับรถตอนบ่าย 2นะครับ บ่าย 2ของวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะล้มหรือเปล่านะ เพราะว่าตั้งแต่หัดวันนั้นก็ ไม่ได้ฝึกเลย โดนนี่เอารถกลับบ้านรอดหรือเปล่า เอารถมาส่งตรงรัชดานะครับที่ทำงาน โอ้แต่วันนี้ รถติดมาก ตอนนี้มีเด็กกำลังตื่นเต้นแหละเราดูออก <laughs> น้องเพิ่งทำงาน3 เดือนนะครับแต่ว่าไฟแนนซ์ผ่านเฉยผ่านไวมากเลยครับ ทำเรื่องไปวันเดียวผ่านเลยครับ ช่วงนี้ด้วยเนาะเศรษฐกิจแบบนี้ ไฟแนนซ์ผ่านไวมากครับ แล้วก็ดีใจกับน้องด้วยนะ เดี๋ยวเองก็ กลับมาดูคลิปนี้แล้วกัน วันนี้พี่มาทำงานเช้าเลยเนี่ยเพื่อเองเลยนะเนี่ย แต่ก็ได้รถมาแล้วขับขี่ปลอดภัยนะครับ ห่วงน้องอยู่ อันตรายครับ ต้องขี่มาทำงานด้วย ยังไงเราตัดภาพไปตอนรับรถเลยเนาะ ไป ครับ ไปไหน ไปไหน
ไปรับหนี้ ออก R1 ใหม่ว่ะ
ฮะ
แม่งทำงานได้แค่กี่เดือนเองแป๊บเดียว R1 มา
เฮ้ย ไปดูหน่อย
ดูหน่อยยาง R1 200อยากจะจับจริงๆนะเราทำงานมานานประมาณตั้งกี่เท่าตัววะ3 เท่าตัวปะ ขี่650มาเลยเด็กมันห้าวไป R1 แล้วอะ
เดี๋ยวมันฮะ ไป
ดูกูทำงานจนหมึกติดเต็มมือในขี่650แพ้เลย
เอิมไปไหนแล้วไอ้เจ้าตัวมันอ่ะ
อ้าว
วิ่งจุดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยลงข้างหลังมั้ง
ตรงนี้นะ
ลงนี่เหรอลงนี่ก็ไป ไปไหนแล้ววะ
แล้วเมื่อกี้มันวิ่งไปไหนอะมันลงตรงนี้ป่ะ
มันไปแบบมันมีความมั่นใจสูงมากเชื่อว่าลานข้างหลัง
อืม
<coughs> ลานข้างหลังอะ
อืม
แม่งแบบมันเป็นพื้นแบบพื้นมัน
อืม
แปะคันมา
อืมเมื่อกี้บอกว่านะเมื่อกี้ผมตาขบิบด้านขวาว่า
ตาขมิบว่าตาไม่ใช่ตูดได้ป่ะ เดี๋ยวไปดูดิมาเดี๋ยวไม่ใช่มันอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
ไม่นะเขาไม่เห็นนะเขาบอกให้ไปจอดข้างหลัง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เอาเหรอเอาไปไงไปข้างหลัง
R3 2021 เอ้ย R3
รู้แล้วแหละเขารู้ตั้งแต่ปกคลิปแล้วนะ
เอาเลย
เอาทำก็ R3
เอา R3 ก็ R3 ไม่ใช่ มา R1 ตั้งนาน R3 เดี๋ยวมาดูว่า R3 2021 จะเป็นยังไง
ไป
ไป
อันนี้มาทำอะไรกันครับเนี่ย
เป็นพยานในการจัดการ เป็นคนจัดการแล้วก็ต้องมาดูน้ำตาเด็ก
โอเคดูผลงานดูผลงาน
ต้อง
อายุน้อยกับหนี้ก้อนโต
แต่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งของเด็กน้อย
โอเคอ่ะไป
ตอนที่มาสมัครงานเขาก็มี portfolio บอกเลยว่าเขาแบบใฝ่ฝันว่าเขาอยากจะได้
อืม เดี๋ยว
R3 แล้ววันนี้เขาก็ทำได้หลังจากที่ทำงานมา3
เป็นไง
เดือน
อืม
นะคะ ก็ถ้าขยันก็ได้อะค่ะ
อ่า ดีดีดี
ไปไหนของมันเนี่ย
อ่ะ
ใช่อยู่
สรุปว่าไอ้คนมาเชียร์ตื่นเต้นกว่าคนได้รถอีกอ่ะ
ตื่นเต้นอะไรรู้ว่าตื่นเต้นว่าวันนี้มันจะขี่กลับบ้าน
อ่ะ
ตั้งกลับบ้านดีกว่ามั้ง
เออเออ
ไปโดนรถเขา
เออ
เอาความจริงไหม
อะไร มันคุยนี่เหมือนได้ยินเสียงถอยรถเลย
เคลียร์ตรงนี้แหละ
ได้
วันนี้เราก็รับรถใช่ไหมคะหลังจากที่เราได้รับรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอกันดิ เฮ้ยรอกันดิมึงวิ่งเลยอ่ะ
อ่ะ
มึงวิ่งไม่รอเลยอ่ะ
ไม่รอเลย
ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นแทน
เรามีอะไรนะที่เราพูดกันอะ อะไรว่ามีนี่อะไรวะมีนี่
จะได้มี passion ในการทำงาน เนี่ยครับตื่นเต้นนะครับ
ใช่ครับ
เป๊ะ
อย่า โอ้โหเป็นไงซื้อแล้ว
โอ้โห อย่างรอครับน้องๆ
โอ้หล่อเลย
สามสิบ
อย่างรอครับ
นี่แล้วกูบอส มันทำท่อดำด้วยเนาะข้างล่าง
สวยดีนะ
สวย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 
ไอ้ยะไอ้ยะขาตั้งคู่
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
อย่าร้องไห้อย่าเป็นเสืออย่าร้องไห้
แต่นี้สวยดีนะ
เป็นไง
เดี๋ยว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 
สวยสวยสวย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ให้เจ้าของมาเปิดประเดิมไหม
เอาลองดิลองดิเดี๋ยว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 
เอาดิ
ให้พี่เขาจัดการก่อนดิ
เอาดิ
กุญแจอยู่ไหนอะ
บิดได้บิดได้
นั่น
บิดเลยบิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ ไฟนั้นต้องผ่านแล้วมึงหยุดได้ไอ้ยะไอ้ยะทำไม
ก็สวยนะ
เท่เท่ เฮ้ยดีใจด้วยดีใจด้วย
ดีใจด้วยดีใจด้วย
เอาดิเอาดิเอาเลยเอายาวเว้ยมึงใส่เกียร์วะเนี่ย
ยัง
วายวาย
โอ้ย
มาว่ะมาว่ะ
ขอหน่อยขอหน่อย
เฮ้ยน้ำมันดี กินรถใหม่เนี่ยมัน
อัน ติดมือละ อันเนาะ นะอัน
ต้องท่อใหม่แล้วแหละ
อันบิดบิดบิดรู้เลยอัน
เฮ้ยไปตีเรียนแบบฝุ่นเยอะจะไปเทิร์นใหม่
เฮ้ยสองใบแล้วดิเฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นหมวกสองใบด้วย
เฮ้ยเต็มใบด้วย
เฮ้ย
ประหยัดตังค์ไป
อันนี้เอกสารรถครับ
ไปดู
เราไม่ต้องซื้อใหม่แล้วใช้นี่แหละ
โอ๊ยมึงกระใจเนาะไม่วางถังให้ดูนี่
ไปไหนไปไงหมวกสวยปะ
อันนี้พรบส่วนเอกสารไฟแนนซ์เดี๋ยวเขาส่งมาให้
เป็นกูจะไปหุ้ม
ดีไปดิเอาไปอะไรนะ
ATV เอาอีก
แคปล่าน้ำแคปล่าลอยน้ำ
10 วันถ้ามาจะมีน้องที่ร้านโทรมาแจ้ง
นี่
แล้วเราค่อยบอกว่าให้ส่งไปรษณีย์ก็ได้ อะไร รถโอเคนะครับ
เดี๋ยวเช็คยังไง
โอเคไหมอ่ะดู
อันนี้มันจะเป็น
เช็คก่อนเช็คก่อน
สมุดรับประกันอันนี้คู่มือการใช้รถ
เดี๋ยว
เจ็บ
รับรถใหม่เราเช็คก่อน เอ้ยถึงมาดิ
มีแค่หมวก
คืออะไรให้พี่ถือหมวก
ก็ถามพี่ตั้ม
ไฟเลี้ยว
แกแจ้งไปอย่างเงี้ย แกค่อยทักหาพี่ตั้มอีกทีก็ได้
จะไฟเลี้ยวออกว่า
อ๋อ
ออกหมดออกหมด ไปเดี๋ยวฝั่งนี้
อันนี้มันเป็นไซส์อะไรอะคะพี่
โอเคเอาไงไฟเลี้ยวออก
เป็น free size
แต่ดังไหม
ข้ามาอ๋อข้ามาอยู่นี่
แต่ดังไหม โอเคตามสูงตามสูงตามสูง
มีพาร์ทไปป่ะ
โอเค ครบครบ สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์
สมบูรณ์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 สีเหลือง
สมบูรณ์ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
อย่างแก
เขียนไม่ได้ไม่ได้
จริงเหรอทำไมอ่ะมันสกินมา
พี่เขาสกรีนมา
สกินมาก็ไอ้นี่หน่อยดิโอ้โหเราเป็นกราฟิกก็ทำใหม่ดิ
ติ๊กเกอร์ติดทับไปดิ รออะไรเอาเวนอมไป
แต่ข้างในก็จะแบบ อ่ะถือหมวกหนึ่งใบ เอาแมสออกหน่อย เออ นี่ก็โต
โอเคครับ
โอเค
อายุน้อยร้อยล้าน
โทรไปเมื่อกี้ก็ได้
นี่อะไรอ่ะไอ้นี่เป็นไรปะไม่ใช่
เพราะนั้นมันเป็น
สีครับสีดำด้าน
ใช่ปะ
คงอารมณ์เหมือนประมาณว่าฉีด
ไม่เป็นไร
นี่ไงเขาฉีดอันนี้มาเนี่ย
น้ำยา นั่นแหละฉีดว่าเนี่ยน้ำยาเหมือนน้ำยาเคลือบแล้วเขาไม่ได้เช็ดอะไรประมาณนี้
นี่แหละข้อเสียดำด้านนี้ฮะเป็นรอยง่าย
มันจะเป็นรอยง่าย
โอ
ตกลงประกั้นใช้ได้เลยไหมหรืออะไร
พี่ครับประกันเดินยังครับ
ทะเบียน พี่
ประกันเดินแล้วใช่ไหมครับ มีประกันไหม
เขาเริ่มแล้วใช่ไหมพี่เริ่ม
เดี๋ยวก็จะล้มแล้วตอนเย็นนะ
เฮ้ย
ลองคล่อมนี้เอาไปลองขี่ไป
เออโหไปลองขี่เลยเหรอ
อันนี้ฝากไว้พวกพี่ก่อนนี่ไงวนตรงเนี้ยไม่เธอก็ขี่แล้วให้น้องมันซ้อนดิ
เรือ
ไป
จะดูเล็กดีเลย
ใครขี่
มาเดี๋ยว
ไอ้แจ็คสอน
ถือกันเฮ้ยแต่สวยอยู่นะ
บอก ผมบอกแล้วสีดำมันสวย
สวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่
มันดูอะ
ฮะเบรกไม่ค่อยอยู่เบรกไม่ค่อยอยู่
ต้องเบรกบ่อยๆก่อนช่วงแรก
ทั้งเบรกทั้งยางเลยแหละทั้งเบรกทั้งยางเลยมัน
ยางรันดินอยู่เลย
ยังไม่สัมผัสถนน
ไม่ ทางมันไม่มีสีแดงๆอ่ะอ๋อนี่เหรอ
นี่ครับ
บอสมานี่มา
ตอนที่คอมเธอก็ขี่ไปข้างหน้าไปเอาหมวกมา
อะไรพี่ เอาหมอกให้
แต่มันขี่ง่ายอยู่
แล้วเราก็เดินไปรอมันที่ข้างหน้า
รถมันไม่ได้หนักมากรถไม่ได้หนักมาก
อ่ะขึ้นมา
ที่เหลือ
เออ
นี่คนเดียวคนท้อหรอ
ขึ้นสิคะวันนี้จะขี่กลับยังไงล่ะคะ
ปัญหาจะเอากลับบ้านยังไงอะ
เป็นไงสงสารแบมเลยดิ
พี่บอกแล้วว่าข้างหลังมันสูง
สงสารแฟนไหมมึงเข้าใจได้ยังมึงเข้าใจได้ยัง
เดี๋ยวรถเข้าไปก่อน โอเค คลัตช์มันตอนเนี้ยเบรกที่ใช้ก็คือเบรกที่เคยสอนตอนนี้มันเบรกไม่ค่อยอยู่ หน้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอเรียกผ้าเบรกมันยังไม่ได้ถูกเปิด something สักอย่าง
มันยังไม่ได้ใช้
มันต้องใช้ไปสักพัก
ยังต้องเติมน้ำมันปะ
ต้องเติมตอนนี้มันกระพริบแล้ว ก็คือเนี่ยก็เป็นใช่ไหมหมายถึงว่าเวลาแบบ
ใช่
สตาร์ทหรือว่าปิดอะไรเงี้ยเป็นหมดแล้วใช่ไหมโอเค
ครับ มันปัญหาอยู่ที่การเลี้ยวกับการเลี้ยวคลัตช์เนี่ย
เดี๋ยวพี่จะสอน
ไอ้ที่คลัตช์ง่ายคลัตช์ต่ำขี่ง่าย
โอเคจำนี่เกียร์หนึ่งนะกำคลัตช์ตบเกียร์ มันจะมีบอกเกียร์อยู่ เกียร์ไม่ไปละ เฮ้ยโอเคอ่ะเกียร์หนึ่งนะ <coughs> ก็เวลาปล่อยก็เหมือนรถที่เลยค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วมันจะค่อยๆไปของมันเอง บอกว่าแค่มีหน้าที่เลี้ยงคันเร่ง
เอาไป
ไปข้างหน้าเป็นภาระอีกถือหมวกอีก
จัดการ เป็นไงค่ะ ดูแลดั่งญาติมิตร เรื่องเสียเงินไม่ต้องเป็นห่วงนะคะที่ฉันสามารถดูแลทุกคนได้อย่างดี
เรื่องป้ายยาใช่ไหม
อะไรนะ
เรื่องป้ายยา
ไม่อยากให้เสียเงินต้องปรึกษาป้าค่ะ เดี๋ยววนรถก่อนนะตามไป โอเค
เฮ้ยเอาโอ้โหต้องถือไปให้มันใช่ไหมเนี่ย
ของมันก็จอดนี้ได้แล้วดิ
ได้แล้วได้แล้ว
ของมันกี่ซีซี300
300ได้อยู่
เท่าไหร่นะ
300
นายหนีจะวนรถเหรอ
A few moments later.
อย่าล้มนะ อย่าล้มนะเอาขาตั้งขึ้น เหยียบคลัตช์แล้วเหยียบเบรกค่อยๆปล่อยให้รถยึกยึกยึกก็อมคันเร่งออกไปเลย
ให้มันกินเป็นเงี้ย
รถใหม่ รถยึกยึกยัง เปิดคันเร่งออกไปเลย เห็นไหม เป็นไง เอาพอเบรก เบรกก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยว เข้าข้างเข้าข้างรถมาชิดชิด ตรงมารถ ชนได้แล้วดิ ค่อยอมออก รถมันยึกยึกยึกแล้วก็บิด ได้ไหม เอายากแล้วอย่างเงี้ยกลับบ้านยากแล้ว เรียบร้อยอย่าเนี่ยจังหวะเนี้ยมันจะล้มถ้ามันจะล้มนะถ้ารถมันเอ็นกว่านี้นะ หาเกียร์ว่าง หาเกียร์ว่าง โอเคว่างแล้วสตาร์ทใหม่ บิดด้วย ได้ไหมได้ไหม พอกันพอกัน ได้แล้วเป็นแล้ว ไม่ได้หนักนะรถไม่ได้หนักมากนะ
ผมก็เคยขับไง
รถไม่ค่อยได้หนักมากเลยนะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยอีกรอบนะ
ให้พี่ไปจอด
เดี๋ยวพี่จอดให้ ขาตั้งลง
แค่ขาตั้งอย่างเงี้ยมันจอดอย่างงี้ได้ทุกวันนะหรือว่าเราต้องไปซื้อไอ้นี่มา
อะไรนะ
ไอ้ เนี่ย
stand เหรอได้มันมีที่ช้อน swing arm ด้วย
หรือว่าเราต้องไปซื้อมา
ใช่ต้องซื้อ stand ถ้าซื้อ stand ก็ตั้งได้เลย มันช้อนตรงนี้มันจะเป็น
นี่คืออะไรอ่ะทำไมมีอย่างนี้ด้วย
น่าจะแบบกันโซ่ตกนะโซ่มันจะมาพันตรงนี้เดานะ เวลาโซ่มันหย่อน
พี่ไม่เห็นมีเลย
ของพี่ไม่มีอันนี้มันรุ่นใหม่
แต่ นี่ไว้ทำอะไร
ตั้งโซ่ตั้งโซ่ตั้งโซ่หางปลาไว้ตั้งโซ่ ไม่ตั้งโซ่
อ๋อเขาใส่นี่มานึกว่าไฟ
โอเคนะเดี๋ยวตอนเย็นเราฝึกอีกรอบนะครับโอเคไป ดูวิธีพี่ขับดูวิธีพี่เข้าโค้ง มันหักอย่างนี้ไม่ได้พี่โค้งพี่ต้องเข้าอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวโค้งแน่ ถ้าเองโค้งซ้ายเองดันแฮนด์ซ้ายโค้งขวาดันแฮนด์ขวาดันอย่างนี้
ประมาณ400
ไม่ถึงแล้วพี่
ถึง
เตรียมเลย400
400กว่าหน่อยๆ
400 400ครับอุ้ยถังใหญ่มาก
วิ่งไม่ถึง10 โลเลยมั้งเนี่ย
โอ้ยดีดิ
กิโลอ่ะ
2 โล
เวลาถ้าเกิดรู้สึกมันจะดับแต่ที่บอกถ้ารู้สึกว่ารถจะดับกำคลัตช์มา